สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะกับผมเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถกระบะตัวเตี้ยสี่ประตูนะฮะของค่ายโตโยต้านั่นเองนะครับพามาแนะนำนะครับสำหรับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะตัวเตี้ยสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวโฉมปี สองพันสิบเก้า นะโฉมหน้าหล่อนั่นเองนะฮะกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J Plus นะครับ Double Cab เกียร์ออโต้นะตัว Z Edition ด้วยปี สองพันสิบเก้า ไมล์ใช้งานไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาเปิดขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจวางแผนจะออกรุ่นนี้อยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้มีแครี่บอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะครับของเจ้าตัว Z Edition คันนี้รบกวนนะครับ คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยทั้งรายละเอียดภายนอกและก็ภายในนะครับรถสวยนะฮะคันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ ราคา สี่แปดห้า เอ้ย สี่แปดเก้า นะครับ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ แบบนี้เลยใสๆนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำ piano black นะครับ ตัดกับตัวไฟตัดหมอกที่เป็นคู่หน้าที่นะครับ เป็นไฟแบบฮาโลเจนเหมือนกันนะฮะ ตัวรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ สวยๆ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นตัวเครื่องนะครับใหม่แล้วนะครับ วี เอ็น Turbo นะครับ ตัวรถจะได้เป็นสีขาวนะครับ กันชนหน้าแนบสนิทเลยนะครับ คมสันต่างๆเดิมๆนะฮะรัดด้วยกับยางดันล็อกนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะครับ นี่เลยนะครับ ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ อันนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ยาง สองหนึ่งห้า หกห้า นะครับ ดิสเบรก ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะฮะ กริบๆเลยนะครับผม สวยๆนะครับ กระจกด้านหน้าก็เดิมๆนะครับนะ กระจกพับปรับพับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ มีโลโก้ไฮลักซ์ด้วยนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ รอบคันขนาดอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ตัวรถทรงสวยเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะ รถไม่มีจมน้ำนะครับ คัสทรงคัสซีนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ นะ มีแครี่บอยติดมาให้เรียบร้อย ส่วนด้านท้ายนะครับ สวยนะ ทรงมันสวยนะครับ ด้านท้ายจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ติดมาให้เรียบร้อย ป้ายทะเบียนสวยด้วย เจ็ดศูนย์สี่แปด นะครับ นี่มีไฟเบรกดวงที่สาม นะฮะ ช่วงล่างนะครับ ดูนะครับ สวยๆเลย นะครับ น่าใช้งานมาก แล้วก็ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงด้วยนะครับ มี liner มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับผม นี่นะฮะสามารถเข้ามาชมรถมาทดลองขับกันได้นะฮะที่เสรีไทยเจ็ดสิบนะฮะเปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับนะใครสนใจก็ติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ นี่นะครับภายในตัวประตูนะครับ ตัวรอยทรงรอยซีลตะคงตะเข็บต่างๆเดิมๆเลยนะ นี่นะครับมีตัวกันล็อกกันเด็กเปิดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุพลาสติกนะนะครับไม่ใช่หนังนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับข้อดีของเบาะผ้าคือระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยเบาะกริบมากเลยอ่ะด้านหลังโห เนียบมากเลยนะ แล้วก็เบาะสามารถยกได้ด้วยนะครับนี่ยกได้ด้วย โอ้โหเนียบมากเลยเบาะนะครับตัวปีกนี้คือแบบคงอยู่สภาพเดิมเลย นะตะคงตะเข็บนะครับน็อตต่างๆไม่มีขยับเลย นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับดูภายในโหสวยๆนะฮะพวงมาลัยสามก้านแอร์แบ็กสามใบเครื่องเสียงนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม มาให้เรียบร้อยบลูทูธก็ได้นะตัวนี้นะครับ นี่เลยกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะครับผม พวงมาลัยนะสามก้านแบบนี้นะครับไมล์หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า กิโลเกียร์ออโต้หก speed แบบขั้นบันไดนะครับมีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มาให้นะครับ Air Manual นะครับเครื่องเสียงสวยๆเลยนะครับ ไฟห้องโดยสารอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับตัวน็อตไม่มีขยับเลยนะ นะครับใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ นี่ตัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับ เห็นไหมนี่นะครับเบรก เอ บี เอส นะครับ ห้องเครื่องนะครับแห้งสนิทเลย นะครับเครื่องเงียบมากนะครับนี่สตาร์ทรถอยู่เนาะนะครับ ดูนะครับรายละเอียดห้องเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ก็ของ Toyota นะครับนี่นะครับเป็นรถเดือนสิงหาปีสิบเก้านะครับสวยๆ นะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนยังอยู่เหมือนเดิมนะก็ ฝากด้วยสำหรับตัว Hilux Revo นะ สองจุดสี่ J Plus ตัวเตี้ยสี่ประตูเกียร์ออโต้แครี่บอยปีสิบเก้านะครับไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับก่อนจะไปลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ นะก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับก็วันนี้ผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ